สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโสมนะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ได้รับการยอมรับในวงการสุขภาพและการแพทย์แผนโบราณมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ และที่สำคัญนะคะ กาแฟ AuE ก็ได้มีการผสมโสมเป็นส่วนผสมหลักในกาแฟค่ะ เพื่อเสริมสุขภาพให้กับคุณในทุกๆแก้วที่คุณดื่มค่ะ โสมเป็นพืชสมุนไพรที่มีรากเป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่นำมาใช้ในทางการแพทย์แผนโบราณ โดยเฉพาะในประเทศจีนและเกาหลี ซึ่งโสมมีหลายสายพันธุ์ แต่ที่รู้จักกันดีก็คือโสมเกาหลีและโสมไซบีเรียค่ะ โสมมีรสขมและมีกลิ่นเฉพาะตัว โดยสารสำคัญที่พบในโสมคือ จินซิโนไซด์ซึ่งเป็นสารที่บำรุงร่างกายและมีคุณสมบัติในการเสริมพลังงานและการฟื้นฟูค่ะ สารจินซิโนไซด์ในโสมเป็นสารสำคัญที่มีคุณสมบัติในการช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้ร่างกายมีพลังงานและความกระปรี้กระเปร่าค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยปรับสมดุลการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และเสริมการฟื้นฟูร่างกายค่ะ การศึกษาใน Journal of Ginseng Research พบว่าจินซิโนไซด์ในโสมสามารถเพิ่มพลังงานในร่างกาย และช่วยบำรุงสมอง ส่งเสริมการทำงานของระบบประสาท และเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และความจำค่ะ ประโยชน์หลักของโสมที่ได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยมากมายนะคะ ได้แก่ 1. เพิ่มพลังงาน ช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าและลดความรู้สึกเหนื่อยล้าค่ะ 2. บำรุงสมอง ช่วยในการเพิ่มสมาธิและความจำค่ะ 3. ลดความเครียด โดยช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายค่ะ 4. เสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายสามารถต้านทานโรคต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ การศึกษาที่ตีพิมพ์ใน The Journal of Clinical Pharmacology พบว่าโสมสามารถช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังงานในผู้ที่มีอาการเหนื่อยล้าเรื้อรัง ซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นค่ะ ในกาแฟ AuE เราได้เพิ่มโสมเป็นส่วนผสมหลักในกาแฟ เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์จากโสมในรูปแบบที่สะดวกและอร่อย โดยที่คุณสามารถเสริมพลังงานและดูแลสุขภาพได้ทุกวันค่ะ การใช้โสมในกาแฟ AuE ช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากการเพิ่มพลังงาน การบำรุงสมอง และการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในทุกๆแก้วที่คุณดื่มค่ะ งานวิจัยจาก Journal of Clinical Medicine พบว่าโสมช่วยลดความเครียดและปรับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักค่ะ การศึกษาที่ตีพิมพ์ใน The Journal of Alternative and Complementary Medicine ยังพบว่าโสมมีผลดีในการช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังงานในผู้ที่ใช้เป็นประจำค่ะ สรุปได้ว่ากาแฟ AuE ที่มีโสมเป็นส่วนผสม ไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า แต่ยังช่วยเสริมพลังงาน การบำรุงสมอง และช่วยลดความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกๆแก้วที่คุณดื่มค่ะ กาแฟ AuE ที่มีโสมจึงเป็นทางเลือกที่ดีในการเสริมสร้างสุขภาพและเพิ่มพลังงานในทุกๆวันค่ะ
หากท่านต้องการดื่มกาแฟดีๆ หรืออยากช่วยทำการตลาดนะคะ กรุณาติดต่อ ดีเจหนูโหนก อิสระเดือนเพ็ญ เบอร์โทร 0656233698 0979635339 ค่ะ และติดตามข่าวเรื่องการรับซื้อกระท่อมและกาแฟ AuE จากรายการวิทยุของ ดีเจหนูโหนก อิสระเดือนเพ็ญ ซึ่งเป็นรายการสดและมีทุกวันนะคะ 2 ช่วงเวลาก็คือ ตี 5 ถึง 7 โมงเช้า ในรายการคุยทุกเรื่องอย่าเคืองกันนะจ๊ะ และ 19 ถึง 22 นาฬิกาในรายการคุยกันก่อนนอนพักผ่อนสบายสไตล์หนูโหนกค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับกาแฟ หรืออยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถติดต่อเราได้ที่ข้อมูลด้านล่าง ขอบคุณค่ะ